สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พามาชมข้าวกข85ของพี่ศักดิ์นะครับออกรวงแล้วครับพี่น้องครับเริ่มเข้าเม็ดแล้วครับเดี๋ยวให้พี่ดาพาเดินดูรอบๆครับพี่น้องครับโอเคครับ
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมศักดาชาวนาพารวย พามาเยี่ยมชมแปลงข้าวของ พี่ศักดิ์ครับ ที่ใช้แร่ภูเขาไฟใบหยก อันนี้นะครับพี่ศักดิ์ได้ทำกข85นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับหน้ากล้องให้ดูนะครับ อันนี้นะครับ นาข้าวของพี่ศักดิ์นะครับ พี่ศักดิ์ได้ทำกข85นะครับ นี่ครับ วันนี้พี่ศักดิ์ได้ทดลองใช้ แร่ภูเขาไฟใบหยกของเรานะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ข้าวออกรวงแล้วสมบูรณ์มาก เขียวใบตั้งเลยนะครับ ไงครับพี่น้อง ดูรวงนะครับ มีแต่รวงข้าวนะครับ กำลังออกกำลังพุ่งเลยนะครับ ความเขียวความสมบูรณ์ สวยงามมาก ต้นใหญ่ต้นอวบแตกกอดีนะครับ ดูนะครับ ยาวไปนู่นเลยสวยงามมากเลยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมา อัปเดตนะครับและติดตาม แปลงนาข้าวนะครับของพี่ศักดิ์นะครับ ตอนที่เก็บเกี่ยวนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ